รถเนี่ยมันต้องเกี่ยวไม่งั้นมันหยุดไม่ได้หรอกสายที่ตัดเลยวะ รถไฟเร็วเนี่ยมันต้องเกี่ยวสายอะไรสักอย่างของไอ้เครนนี่แหละ แน่นอนทุกวันก็มีเกี่ยว
เกิดเหตุการณ์รถไฟ น่าจะเป็นขบวนโดยสารเลยครับ ชนเครน การสร้างรถไฟฟ้า ข้างหลังนู่น นะครับ ก็มีเปลวไฟขึ้นมา
สีแดงฝั่งข้ามทางรถไฟประมาณห้าราย ทุกขางหน้านี้มีหรือไม่ของเจ็บว่าสี่และพยาบาลเป็นอีกหนึ่งครั้งเป็นหรือว่าเจ็บที่สุด
เหตุการณ์เหตุการณ์เป็นไงพี่เหตุการณ์ตอนแรกเป็นไงเหตุการณ์
ผมไม่รู้เลยครับ นั่งอยู่แล้วก็ รู้สึกตัวก็เหมือนรู้สึกว่ามันชนอะไรสักอย่าง
นะ แรงไหม
ก็ดูสภาพอะแรงไม่แรงก็
อ๋อเราเป็นเรานั่งโบกี้ไหนครับ
สุดท้ายเลย
โบกี้สุดท้ายใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ ร่วงลงมาใส่รถไฟเนาะ
ใช่ครับเนี่ยตอนแรกผมก็ไม่รู้
โอเคครับ